เจ เค โน นำเสนอที่ดินโฉนดพร้อมสวนทุเรียนให้ชมนะคะ แปลงนี้นะคะทุกท่านมีต้นทุเรียนอายุ สาม เดือนค่ะ พร้อมกับโครงสร้างบ้าน อยู่บนพื้นที่ขนาด สองไร่ห้าสิบ ตารางวานะคะ แปลงนี้นะคะ มีบ้านด้วยนะคะทุกท่าน บนพื้นที่มีต้นทุเรียน หกสิบ ต้น ที่ดินอยู่ห่างถนนบ้านบึงแกง สาม กิโลเมตรค่ะ ตั้งอยู่ที่อำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยองนะคะ ราคา หนึ่งล้านแปดแสนบาทค่ะ ดินดีน้ำดีนะคะ อุดมสมบูรณ์ค่ะทุกท่าน สามารถทำเป็นบ้านสำหรับพักอาศัยบ้านสวนกันได้นะคะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมเน้นติดต่อกับผู้ขายค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ โทรคุยกันโดยตรงค่ะ นัดหมายไปชมพื้นที่ก่อนตัดสินใจด้วยตนเองนะคะ ตรวจสอบเอกสารต่างๆให้ชัดเจนก่อนตัดสินใจและทำธุรกรรมด้วยค่ะ เพื่อประโยชน์ของทุกๆท่าน เจ เค โน เพียงแนะนำเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ผู้ขาย ไม่ใช่นายหน้า ต้องการให้การสนับสนุนทางช่อง เจ เค โน สามารถมอบของขวัญผ่านระบบ Super Thanks ของ YouTube ได้ หรือลงโฆษณาเพื่ออุดหนุน เจ เค โน ได้โดยตรงตามลิงก์ไลน์ใต้คลิปนี้เช่นกันนะคะ สวัสดีค่ะ